ชาตินี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ
สวัสดีค่ะ มาตอบคำถามในประเด็นของการทรงงานของร.10 ในรูปแบบของพระองค์ ว่าทรงแบบไหน ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเลย
แม่พ่อพาเอ่ย
แต่จากต่างประเทศเห็นจังเลยนะตัวเอง
พระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เด้อลา
อ่ะ ขอแบ่งเป็นสองภาคนะคะ
คนไทยทั้งแผ่นดินนี้
ภาคอดีต ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินไปพร้อมพระราชบิดาไปเกือบทุกที่เลยไปกับร
บารมีในหลวงรัก
.9 เราอาจจะโฟกัสไปที่ร .9 พระองค์เดียว
กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้า
แต่ท่านคิดว่า 4,000 โครงการนั้นจะไม่มีส่วนร่วมของร.10
บ่ฮู้น้ำตา
เลยเหรอคะ
มาตอนไหน
ส่วนข้อ 2 ท่านเป็นนักรบท่านเป็นทหาร
บอก จังใด
ในยุค 2519 ถึง 2520 เป็นยุคที่มีคอมมิวนิสต์ค่ะ
อย่างไร พ่อได้
ท่านก็เป็นบัญชาการรบด้วยตนเองส่วนจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงหา
เสียงร้องไห้ของคน บนดิน
Google นะคะ ไม่ยากหรอกค่ะ
ได้ยิน
มาต่อกันที่ภาคปัจจุบันกันบ้างนะคะเห็นพูดถึงเรื่องเงินเยอะมากเพราะฉะนั้นจะมากันที่ผลงานด้านเงินกันแล้วกันค่ะ
ชาตินี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจร ญ
เห็นพูดกันจ้างภาษีกูภาษีกูคงเสียภาษีกันเยอะละสิท่า
แม่พ่อพาเอ่ย พระเจ้าอยู่หัว
ใช้เมืองไทยไม่เห็นแต่ไปเห็นว่าท่านใช้ต่างประเทศเห็นกันจัง
กราบไหว้เด้อลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี
ไปเลยนะคะ 40 ล้านบาทท่านพระราชทานให้กับฟื้นฟูโรงเรียนที่ประสบอุทีกภัยภาคใต้ 100 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลศิริราช
้ บารม ในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้า
10 ล้านบาทให้กับโรงเรียนที่ภาคอีสานที่ประสบอุทกภัย
บ่ฮู้น้ำตา
80 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
เลย มาตอนไหน
2,400 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาล 27 แห่งเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
พ่อได้ยิน
และยังมีโครงการต่างๆอีกมากมาย
เสียงร้องไห้ของคน
ไปค้นหากันเอาเองนะคะ
บนดิน
เพียงแค่ว่าอยากจะค้นหาหรือเปล่า
ได้ยิน
ขนาดข่าวจากเยอรมันเป็นภาษาต่างประเทศยังแปลกันได้เลยอะค่ะ
ฟ้าว่าหรือไม่
เพราะฉะนั้น
ทำความดี
ข่าวในเมืองไทยอะติดตามกันบ้างนะจ๊ะจะได้รู้ว่าท่านทำอะไร
รักษา ศีล ที่พ่อสอนไว้